เดี๋ยวเรามาแกะกัน ก็สนุกอีตอนแกะนี่แหละครับ
สองสามสามสี่ห้า เดี๋ยวเราจะไปค่อยมารับ เขาทำไมถึงเล่นเกม อ๋อ
ถ้ามันแกะง่ายๆมันก็สนุกดีครับ คือพอเราใช้ support แบบชนิดเดียวกับตัวนี้มันก็จะติดกันแน่นนิดนึงมันก็จะแกะยาก อันนี้ปริ้นไม่นานนะครับ ประมาณ 10 กว่าชั่วโมงครับ ประมาณ 14-15 ชั่วโมง
ว่าผิดด้านเปล่าวะ น่าจะเป็นทางนี้
เสียวฟันหัก ถ้าฟันหักนี่ไม่สวยแน่ๆ ต้องค่อยๆแกะนิดนึง
มาเอารูปที่อ่านไว้เมื่อวาน
ค่อยๆแกะไปเดี๋ยวก็เสร็จ พอดีเครื่องนี้ไม่ได้ต่อ AMS ไว้ครับ พอเราใช้วัสดุเป็นชนิดเดียวกันมันก็จะติดกันเป็นเนื้อเดียวกันมันก็จะแกะยากนิดนึง อ๋อ ฟันไม่หักใช่ไหม นี่ต้องฟันหลอมาเนี่ยหมดกันเลยปริ้นมา10 กว่าชั่วโมง ว้าฮ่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 า แค่แกะ support นี่ก็ปาไป3 นาทีละ3 นาทีแล้วยังแกะได้ไม่ถึงครึ่งอันเลย เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าหักนะเว้ยฟันอ่ะ ว้า นะข้างหลังนี่แกะง่ายฮะ ว้าวเรียบร้อย เป็นไงฮะสวยงามไหมครับ ว้าว น้องอาดูสิ โคตรเด็ด
นะ
ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ เอาไว้ใส่ป๋องเบียร์ครับนี่เป็นไง ใครสนใจสั่งได้นะครับสั่งได้นะ โคตรเท่ เดี๋ยวดูตาสิงอยู่ข้างหน้าได้ไหม โอ้อยู่ไม่ได้แฮะ อุ้ยแค่นี้ก็เท่แล้ว ว้า สวยงามครับสวยงาม